สวัสดีค่ะหมอสูงค่ะเือในยดี๋ยามาเฮ็ดกับข้าวกลางคำค่ะนาะเดี๋มาเฮ็ดผักกลางคำค่ะอ่าเดี๋ยเป็นเม่นุอย่างอันวันนั้นมาด้วยจ้องกันค่ะนาะวันนี้จะพามาทํากับข้าวเป็นกับข้าวไทายใหญ่ค่ะอันนี้ค่ะเมนูวันนี้ก็คือดอกคอมแดงผัดใส่ไข่นะคะ มารอรู้กันว่าจะมีอะไรบ้างส่วนประกอบของมันนะคะ,อ,ะอ๋อเนาะอันนี้ก็ตะเป็นยอดพ่อหมีโฮแหลงเท้ค่ะผูกกันได้หน้าอยู่กูตีตีนั่นเลยคะ่ะเนาะพีน้องเต้เา่ะกูตีตีก็ดตียามอะไรกิน,นเหย้าก็หนกักลลยเฮ็ดมันจอกติเหมือนกันมาด้วยจอมกันค,ะค่ะเนาะนะคะเ้าขาเดมีหนึ่งก็เป็นพักหมี่ขาวนะคะเนาะทุบๆหรือว่าตั้มก็ไล่ อันนี้ก็ไข่ในข้ะเนาะแทงหนึ่งเม้ยวข้าวค่ะดีมากโครลาะก,กัน,น,นใน่้าวเนาะเมื่อไงจะเป็นผักมีโห้วยอดผักมีโหแล้วโคใส่ไข่ในข่าเนาะอันนี้นะคะยอดหอมแดงที่เรากินกันอยู่ทุกวันอันนี้ก็คือไข่คะ่ะเดี๋ยวจะมาผัดผัดอันนี้ไม่ได้นะคะกระเทียมตำตำนะคะเราก็จะผัดคะ่ะมาดูกันว่าจะ เป็นยังไงนี่คะ่ะนอตั้งบอใส่น้ำมันคะน่ะนอเสริมว่าเข้าเกลยกในขเนน้ำมันก่อนเนาะน้ำมันลงไปนะคะเสร็จแล้วก็รอให้น้ำมันร้อนนิดนึงแล้วก็ผัดเลยนะคะใส่กระเทียมลงไปเขาใส่หอมขาวเขาลงกว่าคะา่ะนอ แล้วก็คนๆๆค่ะเนาะเอาให้หอมมันเอาให้ข้าวหมี่ขาวข้าค่าสุกหอมไรตีนค่ะเนะเาะเอาให้กระเทียมหอมได้ที่เสร็จแล้วเราก็ตอกไข่ลงไปเลยนะคะ ะคะเนาะใส่ไข่ลงกว่าค่ะเนาะผัดให้ไข่สุกพอเอาเท่าที่เราชอบค่ะอ่าเข้าเก็บกระนายเขาก่ใส่ค่ะเนาะ <S <S บอกขอ้างหนีค่ะใส่ลงกว่า <S 1> <S 1> เราพร้อมนะคะใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนคนคน,คนแล้วก็สน้าคาติดเติมใีห้างางานวันนั้นมนะากนี่คือรถลีนะคะรถลีใส่ลงไปค่ะ ถ้าชอบกินผักพกผัดผักรวมอะไรอย่างนี้ขนาดนี้ก็กินได้แล้วนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่บ้านจะนไม่ค่อยดุบค่ะจะชอบกินแบบสุกๆไปเลยของดุบไม่ค่อยชอบก็เลยจะต้องผัดให้มันสุกไปเลยค่ะอ้าว โซกยาวนคันอไรตียาในคะเนอะาเนเนอโดยโดยเฮ็ดอยียงน้ำคะนะะนาะก,ก็น่ายกดตีไลอะคะนนาะพี่น้องไกเฮ้าวกทธีๆๆเป็นเฮ็ดกุ้จังไหนกันํำพองสองหมือนกันก็ม้เนาอตั้งเฮ็ดมันส่วนบาน้านหฮาเฮ็ดจั่งไหนคะ่ะสุกยาวเขาก็ใส่วานคะนะ่ะนาะอ่าในคเนนเอแลบร้อยค่ะ สุกแล้วสุกแล้วนะคะมือเย็นนี้ค่ะกินได้แล้วใครที่อยากจะไปลองทำกินดูก็ลองดูนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะนาะเข้าเอ๋กะเพราเข้าคาคำนในค่ะนาะเฮ็ดยาวๆนวี่ค่ะนาออ่าพี่น้องไต้เข้าคากูตีสองเห็ดกินเหมือนเฮาานี่ค่ะนาะก็้หนาเฮาคาได้เฮ็ดกินจันไหนี่ค่ะนาอหวานค่ะ อย่างก็มืเอใส่ค่ะเนาะเขาคันใส่รถลี้กะนานก็ก็กิกนระยะหน่อค่ะเนาะอันนี้เป็นกับขา้าวตีหวานตีสุดยอดค่ะอันนี้ตาคำนันของเฮิร์นเฮาเนี่ยค่ะเนาะอ่าสังเกตว่าพี่น้องใต้เฮาตั้งกุฏิกุฏังใครหันว่าเออกางคำคำพูดคำพูอกว่าเฮาเด็กกินทางเนี่ยไปติดตามจอมกันค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผ่านเข้าคันในช่องเมกิบ้าเที่ยวจอมค่ะเนาะ หมายสงค่า